แมวเหมียวน้องน้อย <laughs> น้องน้อย น้องทอง ทองเล็กหางยาว น้องทองอะไรลูก ทองขาว น้องทองขาว ทองขาวตอนแรกขาเดินเหมือนกับไม่ค่อยแข็งแรง ตอนนี้เดินดีแล้ว เดินดีแล้ว มาเล่นกับน้อง มาเล่นกับพี่เพื่อน เทาขาว ดำขาวเล็ก ดำขาวใหญ่ ดำขาวใหญ่ น้องทอง ทองหางยาวกับทอง <laughs> ขาว ใครนี่ สมบูรณ์ สมบูรณ์ลาย น้องลายหางม้วน ทอง ทองอะไรอีก ทองอ่อน ทองอ่อน อันนี้น้องส้มทอง ส้มทอง ครับ น้องๆ เหมียว มานั่งเล่นพักผ่อนหย่อนใจ น้องดำขาวเล็ก น้องเทาขาว บุญทอง สามสีใหญ่ สามสีใหญ่ น้องเล็ก น้องเล็กสี่สี น้องเล็กสี่สีอยู่ตรงนี้ <laughs> มานั่งเล่นพักผ่อนกันเนาะ ครับ หลวงปู่ก็นำภาพเด็กๆ เล็กๆ ที่เขามาอยู่เป็นเด็กวัดกับหลวงปู่ที่นี่ ตอนนี้เริ่มเข้ากันได้ดี มานั่งมาเล่นคลุกคลีกันได้แล้ว <laughs> นั่งเล่นคลุกคลีกันได้แล้วครับ มีพี่ทองครับ เดี๋ยวชุดน้องเหมียวที่จะไปทำหมัน ได้กำหนดเวลาแล้วเนาะ วันที่ 22 23 เป็นต้นไปนะ ค่อยๆ ทยอยไปเรื่อยๆ วันละสองเหมียว วันละสองเหมียว ใช้เหมียวตัวใหญ่ๆ ที่สมบูรณ์ไปทำก่อนเนาะ ส่วนเหมียวที่เล็กๆ ที่ยังไม่สมบูรณ์ ที่เป็นไข้เป็นเจ็บเป็นนู่นเป็นนี่ก็ยังไม่ได้เอาไปนะ ตัวใหญ่ๆ ที่สมบูรณ์พร้อมที่จะผสมพันธุ์ไปก่อน เพื่อจะได้ชะลอควบคุมประชากรเหมียว <laughs> ไม่ให้เยอะเกินไปครับ น้องเล็กสี่สี หางสี่สีหางกวัก ขอนฟ้าหน้าดำ <laughs> ขอนฟ้าหน้าดำ เทาลา เทาใหญ่ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอนำให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป โชคดีมีสุขทั่วกันทุกคนทุกท่าน สาธุ